ไอ้โบ๊ท โบ๊ท เอียงหน่อย เอียงหน้า เอียง
เอนลงหน่อย
เอนลง แล้วเขย่าใหม่ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ เหนื่อยยัง เขย่าเหนื่อยยัง ได้แล้ว
ใบที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใบ เป็น
ไหนมีเลข เอา
มันเป็นเลข
กินไงก็ดูเลขให้หน่อย
ไหน เลขอยู่ด้ามซ้ายเหรอเดี๋ยว
มันจางหมดแล้วเหรอ ไหนดูดิ